สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเบาสบายครับ รายการที่จะชวนทุกท่านมาค้นพบความสงบสุข ความเบาสบายในจิตใจ ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตประจำวัน ในวันนี้ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า โลกในทุกวันนี้มันหมุนเร็วจนเราแทบหายใจไม่ทัน เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือที่ดังไม่หยุดหย่อน รายการสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ที่ยาวเหยียด ความคาดหวังจากคนรอบข้าง และภาระหน้าที่ที่เราแบกไว้บนบ่า หลายครั้งที่เราตื่นนอนขึ้นมา พร้อมกับความรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งๆทที่เพิ่งเริ่มต้นวันใหม่ เราใช้ชีวิตเหมือนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา เราพยายามทำทุกอย่างให้เสร็จเร็วที่สุด เพื่อที่เราจะได้หยุดพัก แต่พอถึงเวลาพักจริงๆ จิตใจของเรากลับหยุดนิ่งไม่ได้ มันยังคงวิ่งวนไปในอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรือกระโดดไปกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราโหยหาความสงบ เราอยากให้จิตใจของเราได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เราอาจจะนึกถึงการไปเที่ยวพักร้อนไกลๆ การไปนั่งสมาธิในวัดที่เงียบสงบ หรือการหลีกหนีจากทุกสิ่งไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรบกวน แต่ในความเป็นจริง เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ทุกวัน ใช่ไหมครับ ชีวิตจริงของเรายังคงดำเนินต่อไป งานยังต้องทำ ครอบครัวยังต้องดูแล แล้วเราจะทำอย่างไรดีล่ะครับ เราจะค้นหาความสงบที่แท้จริงนั้นได้จากที่ไหน ในเมื่อชีวิตประจำวันของเรามันเต็มไปด้วยความวุ่นวายขนาดนี้ นี่คือปมที่เราจะมาค่อยๆคคลายกันในวันนี้ครับ เพราะบางทีความสงบที่เราตามหาอย่างสุดชีวิต มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอาจจะซ่อนอยู่ในกิจกรรมธรรมดาธรรมดาที่เราทำอยู่ทุกวันนี่เองครับ
ส่วนที่สองความเข้าใจผิดที่กั้นเราออกจากความสงบ เมื่อสักครู่ผมทิ้งท้ายไว้ว่า ความสงบอาจจะซ่อนอยู่ในกิจกรรมธรรมดาดา แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น ผมอยากชวนคุยเรื่องหนึ่งก่อนครับ พอเราพูดถึงคำว่า สมาธิหรือการปฏิบัติธรรม ภาพในความคิดของท่านผู้ฟังส่วนใหญ่เป็นอย่างไรครับ หลายท่านอาจจะนึกถึงภาพการนั่งหลับตา นั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ ในห้องที่เงียบกริบ ต้องพยายามควบคุมลมหายใจ ต้องต่อสู้กับความฟุ้งซ่าน ความปวดเมื่อย หลายคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องจริงจัง เป็นเรื่องที่ต้องตั้งใจทำเป็นพิเศษ และนั่นคือความเข้าใจผิดข้อใหญ่เลยครับ ที่ทำให้คนวัยทำงานอย่างเราๆ คนที่มีภาระหน้าที่มากมาย รู้สึกว่าธรรมะหรือสมาธิเป็นเรื่องไกลตัว เราแบ่งแยกชีวิตออกเป็นสองส่วนครับ ส่วนหนึ่งคือชีวิตจริงที่วุ่นวาย และอีกส่วนคือเวลาปฏิบัติธรรมที่ต้องสงบนิ่ง เมื่อเราแบ่งแยกมันออกจากกันแบบนี้ เราก็เลยไม่เคยได้พบกับความสงบในชีวิตจริงเลย เพราะเรามัวแต่รอเวลาพิเศษที่จะไปปฏิบัติธรรม แต่เวลาพิเศษนั้นมันก็ไม่ค่อยจะมีเสียด้วยสิครับ เราพยายามหนีความวุ่นวายในปัจจุบัน เพื่อไปหาความสงบในอนาคต แต่หลักการที่แท้จริงของสมาธิ โดยเฉพาะสติ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญนั้น ไม่ได้สอนให้เราหนีปัจจุบันครับ แต่สอนให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างรู้เนื้อรู้ตัว ไม่ว่าปัจจุบันขณะนั้นมันจะวุ่นวายหรือสงบนิ่งก็ตาม ถ้าผมจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเสมอไป เราไม่จำเป็นต้องหาเวลาพิเศษ แต่เราสามารถฝึกสมาธิได้ในขณะที่เรากำลังทำงานบ้าน ท่านผู้ฟังจะเชื่อไหมครับ ความลับมันอยู่ตรงนี้ครับ ความสงบที่เราตามหา มันไม่ได้อยู่ในสถานที่ แต่มันอยู่ในจิตใจของเรา และเราสามารถฝึกจิตใจของเราให้พบความสงบนั้นได้ แม้ในขณะที่มือของเรากำลังเปื้อนฟองน้ำยาล้างจาน หรือในขณะที่เท้าของเรากำลังย่ำอยู่บนพื้นดินชื้นๆในสวนหน้าบ้านครับ
ส่วนที่ สาม ปฏิบัติการ ล้างจาน ล้างใจ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกัน ผมเชื่อว่ากิจกรรมหนึ่งที่หลายท่าน โดยเฉพาะคุณพ่อบ้านแม่บ้านวัย สี่สิบห้า ขึ้นไป ต้องทำเป็นประจำ คือการล้างจานครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ หลังมื้ออาหารเย็นที่แสนอร่อยผ่านไป สิ่งที่รอเราอยู่ คืออ่างล้างจานที่เต็มไปด้วยจานชาม มีคราบอาหาร มีความมัน ตามปกติแล้ว ทันทีที่เราเห็นภาพนี้ จิตใจเราเป็นอย่างไรครับ โอ้โห เยอะจัง เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย เบื่อจัง ไม่อยากทำเลย เดี๋ยวต้องรีบล้าง จะได้ไปดูละคร ในขณะที่เรากำลังล้างจาน มือเรากำลังขัดถู แต่ใจของเรามันไม่ได้อยู่ที่จานเลยครับ ใจเราอาจจะกำลังคิดเรื่องงานที่ค้างคา กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในเดือนหน้า หรือกำลังวางแผนว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรต่อ นั่นคือภาวะที่กายอยู่ที่อ่างล้างจาน แต่ใจล่องลอยไปทั่วทิศ นี่คือภาวะที่จิตไม่สงบครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนงานบ้านที่น่าเบื่อนี้ ให้กลายเป็นการฝึกสมาธิได้อย่างไร ง่ายมากครับ เพียงแค่เราดึงใจกลับมาอยู่กับกายครับ ครั้งต่อไปที่คุณล้างจาน ลองทำแบบนี้ดูนะครับ เริ่มต้นด้วยการรู้ตัวครับ รู้ตัวว่าเรากำลังจะล้างจาน จากนั้นค่อยๆเปิดน้ำ สัมผัสถึงอุณหภูมิของน้ำที่ไหลผ่านมือ ไม่ว่าจะอุ่นหรือเย็นก็แค่รู้สึกมัน หยิบฟองน้ำขึ้นมา บีบน้ำยาล้างจาน ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของมัน เมื่อเราเริ่มถูจานใบแรก ให้เราจดจ่ออยู่กับจานใบนั้น รู้สึกถึงสัมผัสของฟองน้ำที่กระทบผิวจาน ได้ยินเสียงฟองน้ำเสียดสีกับคราบอาหารเบาๆ เห็นฟองสีขาวที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น เห็นคราบมันที่ค่อยๆจางหายไป ทำไปทีละใบ ช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน เมื่อล้างน้ำเปล่าก็รู้สึกถึงน้ำที่ชำระล้างฟองออกไป เห็นความสะอาดที่ปรากฏขึ้นบนจานใบนั้น ในระหว่างนั้น ถ้าจิตของเราเผลอคิดไปเรื่องอื่น ซึ่งมันจะคิดแน่นอนครับ ไม่เป็นไรเลย หน้าที่ของเราคือรู้ทันครับ อ๋อ เมื่อกี้คิดเรื่องงาน อ๋อ เมื่อกี้กังวลเรื่องลูก เมื่อรู้ทันแล้วก็ไม่ต้องตำหนิตัวเองครับ แค่ค่อยๆ ดึงใจกลับมา กลับมาอยู่ที่จานใบที่กำลังล้าง กลับมาอยู่ที่เสียงน้ำ กลับมาอยู่ที่สัมผัสบนฝ่ามือ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จานใบแล้วใบเล่า ท่านผู้ฟังจะพบว่าเพียงไม่กี่นาที กองจานที่เคยดูเหมือนภูเขาลูกใหญ่ มันก็หมดไป และที่สำคัญกว่านั้น ในช่วงเวลาที่เราอยู่กับการล้างจานอย่างแท้จริง ความคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่น มันจะเบาลงครับ นี่แหละครับ คือสมาธิ สมาธิที่เกิดจากการอยู่กับปัจจุบันขณะ การล้างจานไม่ใช่ภาระอีกต่อไป แต่มันคือเวลาพักใจของเราครับ แล้วถ้าเราทำแบบนี้กับการล้างจานได้ กิจกรรมอื่นในชีวิตล่ะครับ อย่างการรดน้ำต้นไม้ มันจะเปลี่ยนไปอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในส่วนหน้านะครับ ส่วนที่ สี่ รดน้ำต้นไม้ รดน้ำที่ใจ ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ ออกจากอ่างล้างจานไปที่สวนหน้าบ้าน หรือระเบียงคอนโดที่มีกระถางต้นไม้เล็กๆของเรา การรดน้ำต้นไม้ครับ ปกติแล้วกิจกรรมนี้หลายท่านก็รู้สึกผ่อนคลายอยู่แล้ว แต่บ่อยครั้งเราก็ยังทำมันด้วยความเผลอครับ มือเราถือบัวรดน้ำหรือสายยาง เราเดินรดไปทีละกระถาง แต่ใจเราอาจจะกำลังคิดว่า เมื่อไหร่จะรดเสร็จ แดดร้อน หรือต้นนี้เมื่อไหร่จะออกดอก หรือเดี๋ยวรดเสร็จต้องไปตลาดซื้ออะไรดี กายอยู่ที่ต้นไม้ แต่ใจลอยไปตลาดเสียแล้ว ครั้งต่อไปลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ลองฝึกสมาธิไปพร้อมกับการรดน้ำต้นไม้ดู เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เรากำลังเดินไปหยิบบัวรดน้ำ รู้สึกถึงฝีเท้าที่ย่ำลงไปบนพื้น รู้สึกถึงที่จับของบัวรดน้ำในมือ ตอนที่เปิดน้ำใส่บัว ได้ยินเสียงน้ำที่ไหลลงกระทบก้นบัว รู้สึกถึงน้ำหนักของบัวที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น เมื่อเราเดินไปที่ต้นไม้ต้นแรก ก่อนที่จะเทน้ำลงไป ลองหยุดมองเขาดูสักครู่ครับ เห็นสีเขียวของใบไม้ เห็นยอดอ่อนที่เพิ่งแตกใหม่ เห็นความแห้งของดินในกระถาง จากนั้นค่อยๆรดน้ำลงไป เห็นสายน้ำที่ไหลจากบัว ได้ยินเสียงน้ำที่กระทบใบ กระทบดิน เห็นดินที่ค่อยๆเปลี่ยนสี จากสีซีดๆกลายเป็นสีเข้ม เห็นน้ำที่ค่อยๆซึมลึกหายลงไป ได้กลิ่นครับ กลิ่นของดินชื้นๆ กลิ่นของใบไม้ที่โดนน้ำ ระหว่างที่รดน้ำเราไม่ต้องพยายามคิดอะไร ไม่ต้องวิเคราะห์ว่าต้นนี้งามหรือไม่ แค่รับรู้ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ต้นไม้กำลังรับน้ำจากเรา เราก็แค่รู้ตัวว่ากำลังให้น้ำแก่เขา ในขณะที่เรากำลังจดจ่ออยู่กับการรดน้ำต้นไม้ จิตใจที่เคยวิ่งวุ่น มันจะค่อยๆช้าลงตามสายน้ำที่เรากำลังรดครับ ความกังวลเรื่องอื่นมันจะถูกวางไว้ชั่วคราว ในขณะนั้นจะมีเพียงเรา ต้นไม้และสายน้ำที่เชื่อมโยงกัน การรดน้ำต้นไม้ไม่ใช่การดูแลสิ่งมีชีวิตอื่นครับ แต่ในขณะที่เราทำอย่างมีสติ เรากำลังรดน้ำให้กับหัวใจของเราเองด้วย เรากำลังเติมความชุ่มชื้น ความสงบเย็นกลับเข้าไปในจิตใจของเรา โดยไม่ต้องเสียเงินทอง หรือต้องเดินทางไปที่ไหนไกลเลยครับ ส่วนที่ ห้า ความยากที่แท้จริง เมื่อความเคยชินเข้ามาทักทาย พอผมเล่ามาถึงตรงนี้ ทั้งเรื่องการล้างจาน ทั้งเรื่องการรดน้ำต้นไม้ ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะพยักหน้าตาม เออ ก็ดูไม่ยากนะ น่าจะทำได้ ใช่ครับ ถ้าพูดถึงท่าทางหรือวิธีการ มันไม่ยากเลย แต่สิ่งที่ยากที่สุดในการฝึกสมาธิในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่การกระทำครับ แต่คือการระลึกรู้ หรือพูดง่ายๆว่า การจำได้ว่าจะทำครับ ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ เราใช้ชีวิตมา สี่ สี่สิบห้าสิบ ปี เราล้างจานด้วยความเผลอไผลมาเป็นหมื่นหมื่นครั้ง เราขับรถด้วยความเคยชิน เราแปรงฟันโดยที่ใจลอยไปเรื่องอื่น จิตของเรามันเคยชินกับการไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับ มันเคยชินกับการวิ่งไปอดีต กระโดดไปอนาคต ดังนั้นเมื่อเราตัดสินใจว่า เอาล่ะ เย็นนี้ฉันจะล้างจานอย่างมีสติ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือ เราอาจจะเริ่มต้นได้ดีครับ เราจับฟองน้ำรู้สึกถึงน้ำอุ่นๆ ได้กลิ่นน้ำยาล้างจาน ล้างจานใบแรกผ่านไปอย่างสงบ แต่พอเริ่มล้างจานใบที่สองหรือใบที่สามแวบเดียวเท่านั้นครับ ความคิดเรื่องงานก็โผล่ขึ้นมาอ้อพรุ่งนี้ต้องโทรหาคนนั้น เท่านั้นล่ะครับ สติที่เราตั้งใจไว้ มันหายไปแล้ว เรากลับไปสู่โหมดอัตโนมัติ ล้างจานไป คิดไป จนกระทั่งล้างจานใบสุดท้ายเสร็จ เช็ดมือ แล้วก็นึกขึ้นได้ อ้าว เผลออีกแล้ว กะว่าจะฝึกสมาธิซะหน่อย ล้มเหลวอีกแล้ว ตรงนี้สำคัญมากครับ เมื่อเรารู้ตัวว่าเผลอ คนส่วนใหญ่จะรู้สึกหงุดหงิด ตำหนิตัวเอง รู้สึกล้มเหลว นี่คือปมที่สำคัญที่สุดครับ ความจริงแล้ว การฝึกสติไม่ใช่การพยายามไม่เผลอ นั่นเป็นไปไม่ได้ครับ แต่หัวใจของมันคือ การรู้ทันเมื่อเผลอและกลับมาใหม่อย่างอ่อนโยน ทันทีที่เรารู้ตัวว่าอ้อ เมื่อกี้คิดเรื่องอื่น ณ วินาทีนั้น สติของเราได้กลับมาทำงานแล้วครับ นั่นคือความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ความล้มเหลว หน้าที่ของเราคือ ไม่ต้องต่อว่าตัวเอง แค่ยิ้มให้กับความเผลอเมื่อสักครู่ แล้วดึงใจกลับมา กลับมาอยู่ที่มือ กลับมาอยู่ที่จาน แม้ว่ามันจะเป็นจานใบสุดท้ายแล้วก็ตาม ทำแบบนี้ซ้ำๆครับ เผลอ รู้ทัน กลับมา เผลออีก รู้ทันอีก กลับมาอีก นี่ต่างหากครับ คือการฝึกสมาธิที่แท้จริง คือการฝึกตื่นขึ้นมาจากความเคยชิน ทีละนิด ทีละนิดครับ
ส่วนที่ หก สะสม วินาทีแห่งความสงบในช่องว่างของชีวิต เราได้พูดถึงกิจกรรมที่ใช้เวลาสักหน่อยไปแล้ว อย่างการล้างจานหรือรดน้ำต้นไม้ แต่ในชีวิตจริง เราอาจจะไม่มีเวลาสำหรับกิจกรรมเหล่านั้นเสมอไป บางวันเรายุ่งมาก รีบกิน รีบเก็บ แล้วเราจะฝึกสมาธิในวันที่วุ่นวายได้อย่างไร คำตอบคือ เราไม่จำเป็นต้องใช้กิจกรรมใหญ่เสมอไปครับ เราสามารถฝึกได้ในช่องว่างเล็กๆ ระหว่างวัน ผมอยากให้ท่านผู้ฟังลองนึกถึงช่วงเวลารอครับ ในชีวิตของคนวัย สี่สิบห้า ขึ้นไปอย่างเรา มีช่วงเวลารอเยอะมากครับ ตอนเช้าเรายืนรอให้น้ำในกาต้มน้ำเดือด เพื่อจะชงกาแฟ ปกติเราทำอะไรครับ เราอาจจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข่าว หรือใจก็ลอยไปคิดแผนงานของทั้งวัน ลองเปลี่ยนใหม่ครับ ในช่วงเวลาแค่หนึ่งหรือสองนาทีที่รอน้ำเดือดนั้น ลองยืนนิ่ง ๆ ครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่รู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้น แล้วลองสังเกตลมหายใจของตัวเองดูครับ ไม่ต้องไปบังคับมันนะครับ ไม่ต้องหายใจลึกๆ แค่รู้สึก อ๋อ นี่ลมหายใจเข้า รู้สึกเย็นๆที่ปลายจมูก อ๋อ นี่ลมหายใจออก รู้สึกอุ่นๆที่ปลายจมูก แค่รับรู้มัน หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ หรือตอนที่เราขับรถไปติดไฟแดง แทนที่จะรู้สึกหงุดหงิดว่าเมื่อไหร่จะไฟเขียว หรือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ลองใช้เวลา สามสิบ วินาทีนั้น รู้สึกถึงมือที่จับพวงมาลัย รู้สึกถึงแผ่นหลังที่พิงเบาะ แล้วกลับมารู้ลมหายใจของตัวเอง สัก สามสี่ ครั้ง พอไฟเขียวก็ไปต่อ วินาทีที่เราเดินจากรถเข้ามาในบ้าน วินาทีที่เรานั่งลงบนเก้าอี้ก่อนจะเริ่มกินข้าว วินาทีที่เราหลมตัวลงนอนก่อนที่หัวจะถึงหมอน ช่วงเวลาเล็กๆเหล่านี้แหละครับ ที่ซ่อนอยู่เต็มไปหมดในชีวิตประจำวัน เราไม่จำเป็นต้องหาเวลา สามสิบ นาทีเพื่อนั่งสมาธิครับ แต่เราสามารถเก็บสะสมวินาทีแห่งการรู้ตัวเหล่านี้ได้ทั้งวัน มันเหมือนการหยอดกระปุกออมสินครับ การรู้ลมหายใจหนึ่งครั้ง ก็เหมือนการหยอดเหรียญบาทหนึ่งเหรียญ มันอาจจะดูน้อย แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ หยอดทีละเหรียญทั้งวัน ท่านผู้ฟังคิดว่า สิ้นวัน สิ้นเดือน สิ้นปี ความสงบและความตื่นรู้ในกระปุกออมสินทางใจของเรา มันจะเพิ่มพูนขึ้นขนาดไหนครับ นี่คือการสร้างฐานที่มั่นให้กับใจ ที่เราทำได้ทันที ท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตครับ
ส่วนที่ เจ็ด ความเบาสบายที่แท้จริง คือการรู้จักวางในขณะที่แบก และเมื่อเราหยอดกระปุกแห่งการรู้ตัวนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งจากการล้างจาน การรดน้ำต้นไม้ หรือแม้แต่การหายใจในช่วงเวลารอคอยสั้นๆ ท่านผู้ฟังทราบไหมครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปมที่ผมพูดถึงไว้ในตอนต้นของรายการ ปมที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันหนัก มันวุ่นวาย มันหมุนเร็วจนเราตามไม่ทัน ปมนั้นมันจะค่อยๆ คลายออกครับ ไม่ใช่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ไม่ใช่ว่าปัญหาในชีวิตจะหายวับไป
เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์อาจจะยังดัง งานอาจจะยังยุ่งเหมือนเดิม ภาระหน้าที่ต่างๆ ที่เราต้องรับผิดชอบในวัยนี้ก็ยังคงอยู่กับเรา แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือท่าทีของเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นครับ เมื่อก่อนทันทีที่มีเรื่องราวไม่พอใจมากระทบ ใจของเราอาจจะกระเด้งตอบสนองทันที หงุดหงิด กังวล เครียด เราถูกอารมณ์เหล่านี้ลากเราไปทั้งวัน แต่เมื่อเราฝึกรู้ตัวบ่อยๆ ฝึกกลับมาอยู่กับลมหายใจ ฝึกกลับมาอยู่กับการกระทำในปัจจุบัน เรากำลังสร้างพื้นที่ว่างขึ้นในใจของเราครับ เมื่อมีเรื่องมากระทบ แทนที่ใจจะกระเด้งตอบสนองทันที มันจะมีช่องว่างเล็กๆเกิดขึ้น เป็นช่องว่างที่ทำให้เราเห็นความโกรธที่กำลังก่อตัว เป็นช่องว่างที่ทำให้เราเห็นความกังวลที่กำลังคืบคลานเข้ามา และเมื่อเราเห็นมันโดยที่ไม่กระโจนเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับมัน เราก็จะมีทางเลือกครับ เราเลือกที่จะไม่เติมเชื้อไฟให้กับความโกรธนั้น เราเลือกที่จะไม่จมลงไปในความกังวลนั้น สมาธิในชีวิตประจำวันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะต้องสงบนิ่งเหมือนน้ำในสระที่ไร้คลื่นลม แต่หมายความว่าแม้คลื่นลมภายนอกจะโหมกระหน่ำแต่สมอของใจเรามันปักแน่นอยู่ที่ปัจจุบันขณะครับ เราจะไม่ถูกพัดพลาไปไกลจนหลงทาง นี่แหละครับ คือความเบาสบายที่แท้จริง ที่รายการของเราอยากจะมอบให้ ความเบาไม่ใช่การไม่มีอะไรให้แบก แต่คือการรู้จักวางในขณะที่ยังต้องแบก ความสบายไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการอยู่กับปัญหาได้ โดยที่ใจไม่ทุกข์ ความสงบที่เราทุกคนตามหามาตลอดชีวิต มันไม่ได้อยู่ที่วัดไกลๆ ไม่ได้อยู่ที่ยอดเขา หรือชายทะเลที่เงียบสงบ แต่มันอยู่ที่ก้นถ้วยชาที่เรากำลังล้าง มันอยู่ที่หยดน้ำบนใบไม้ที่เรากำลังรด และมันอยู่ที่ลมหายใจเข้า และลมหายใจออกของเราในวินาทีนี้เองครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการเบาสบายครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะมีหลักธรรมที่ช่วยนำทางหัวใจที่สับสนวุ่นวายของคุณผู้ฟัง กลับสู่ความสงบที่เบาสบายอย่างแท้จริง และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าแฝงธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา ห้านาฬิกาเช้า และเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ